ข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ จำนวนรูปจำนวนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในแผ่นภาพนี้เท่ากับข้อใด ก่อนแรกเราจะมาพิจารณาสี่เหลี่ยมขนาดสองคูณสามก่อนนะครับ จะมีสี่เหลี่ยมขนาดหนึ่งคูณหนึ่งในสองคูณสามทั้งหมดหกรูป จะมีขนาดขนาดสองคูณหนึ่งจากทั้งหมดในรูปนี้ จะมีสองคูณหนึ่งอยู่สามรูปนะครับ แล้วก็จะมีสองคูณหนึ่งในรูปนี้อยู่สี่รูป ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ แล้วจะมีขนาดสองคูณสองอยู่ทั้งหมดสองรูป มีสามคูณหนึ่ง เอ๊ะหนึ่งคูณสามอยู่สองตัวนะครับ อยู่สองตัว แล้วก็มีของขนาดของตัวมันเองอีกหนึ่งนะครับ ดังนั้น จากแผ่นจากสี่เหลี่ยมขนาดสองคูณสามมันก็จะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดหกบวกสามบวกสี่บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะครับ กลายเป็นทั้งหมด มีค่าเท่ากับห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มีทั้งหมดสิบแปดรูปนะครับ ซึ่งเราจะมาพิจารณา ซึ่งถ้าหากว่าเรานับรูปทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเสียเวลานะครับ แต่ว่าเรามีอยู่สูตรหนึ่งก็คือ สี่เหลี่ยมขนาดสองคูณสามสักครู่มันจะมีสูตรการนับอยู่นะครับ ก็คือ นับแนวนอนกับนับแนวตั้ง อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาผลรวมของแนวนอนมาคูณกับผลรวมของแนวตั้ง ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสอง เอ๊ะ ไม่ ไม่ ผลรวมของแต่ละแนว ก็ต้องเป็นหนึ่งบวกสองคูณกับหนึ่งบวกสองบวกสามมีค่าเท่ากับสามคูณหกเท่ากับสิบแปด ซึ่งเท่าเท่ากับที่เรานับเมื่อกี้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาพิจารณารูปนี้นะครับ ซึ่งผมจะพิจารณาแนวนี้ อันนี้เป็นรูปที่หนึ่ง แล้วก็แนวอันนี้ แนวตัวนี้เป็นรูปที่สองนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีพื้นที่บริเวณนี้ที่มันทับกัน เราก็ต้องเอาพื้นที่บริเวณนี้ลบออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นพื้นที่บริเวณที่สามเราจะคำนวณ เรามาดูพื้นที่บริเวณแรก จะสังเกตว่าเป็นสี่เหลี่ยมขนาดสองคูณหกนะครับ ดังนั้นจำนวนสี่เหลี่ยมทั้งหมดที่สามารถเกิดขึ้นได้ ก็จะเป็นหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสองคูณกับหนึ่งบวกสองบวกสามถึงบวกหกนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสองมีค่าเท่ากับสามคูณกับยี่สิบเอ็ดเท่ากับหกสิบสามนะครับ อันนี้คือรูปแรก ต่อไปรูปที่สองก็จะเป็นรูปแนวตั้งตัวนี้นะครับ มันจะมีขนาดเท่ากับสี่คูณสามนะครับ ซึ่งจะใช้สูตรเมื่อกี้ก็คือผลรวมแต่ละแนวคูณกันนะครับ ก็จะได้หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่เป็นสิบคูณกับหนึ่งบวกสองบวกสามเป็นหกนะครับ จะได้ว่ารูปนี้มีทั้งหมดหกสิบรูปนะครับ ต่อไปรูปที่สามเราจะมาคำนวณบริเวณที่ถูกทับกันนะครับ หนึ่ง สอง สอง สาม ก็จะมีค่าเท่ากับสามคูณกับหกเท่ากับสิบแปดนะครับ ก็คือทั้งหมดจะมีหกสิบสามบวกกับหกสิบแล้วก็ลบด้วยสิบแปดนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสามลบด้วยสิบแปดจะมีค่าเท่ากับห้า ร้อยห้านะครับ ตอบข้อกอไก่ครับผม